สวัสดีครับ ผมนายภูมินทร์ปอตองครับ
ผมนายทิติวัฒน์ปานีครับ
ผมนายชนรัตน์แก้วมากครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เดี๋ยวเราจะไปตามหาหนังสือด้วยระบบ opac กันนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เราจะมาหาหนังสือด้วยระบบ opac กันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาหาหนังสือเกี่ยวกับการพูดภาษาอังกฤษให้เหมือนฝรั่งนะครับ โดยการพิมพ์ไปที่คำค้นหานะครับผม นะครับนี่ครับขึ้นมาแล้วครับคำที่จะหาครับ วิธีพูดภาษาอังกฤษเหมือนฝรั่งครับ แล้วก็เลือกประเภทวัสดุก็คือหนังสือนะครับ ห้องสมุดก็คือสำนักวิทยาการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ที่ตั้งก็คือตอนนี้อยู่ชั้น3ครับผม แล้วก็กดค้นหาเลยครับ แล้วเราก็จะมาหาหนังสือครับ ครับเจอแล้วครับ แล้วเราก็จด หมายเลข บีเบคอนะครับผม 428.2 บอยไม้31วนะครับ จดเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้ เลขมาเรียบร้อยนะครับ เรา ไปหาหนังสือเลยครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้นวางหนังสือนะครับ เราจะตามหาหนังสือกันนะครับ ทางนี้นะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับหนังสือนะครับ นี่คือหนังสือที่เราต้องการหาครับ
ครับขอบคุณครับ